อันนี้มันแอบเหมือนคลิปมักบัง ASMR อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ เหมือนพีสะเดิดเด้อ เหมือนไหม สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และเนื่องในโอกาสที่วันนี้เราคิดคอนเทนต์ไม่ออก เราก็เลยจะมา แต่งหน้าแล้วก็แบบโชว์ product ต่างๆว่าเราใช้อะไรบ้าง ไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ
มากันที่ตัวแรกนะคะ เป็นครีมกันแดดจาก Banana Boat Simply Protect Sport SPF 50 บวก PA บวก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 นะคะ เป็นครีมกันแดดที่เหมาะสำหรับสาวนักปั่นอย่างเรามาก เพราะว่ามีบวกตั้ง 4 ตัวนะ ก็ทาไปเลย 2 ข้อนิ้วนะคะ รองพื้นจาก Revlon Photo Ready Insta Filter นะคะ รองพื้นรุ่นนี้มาพร้อมกับหัวฟองน้ำ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบใช้หัวฟองน้ำเท่าไหร่ ก็เลยใช้นิ้วเกลี่ยค่ะ ทับๆไปเลย คอนซีลเลอร์นะคะจาก Maybelline New York Pure Concealer Mineral ค่ะ ปกติเราไม่ค่อยชอบใช้คอนซีลเลอร์เท่าไหร่ จะใช้ในวันที่รีบๆ แล้วก็ลงแป้งต่อเลย แป้งฝุ่น Loose Powder จากสยามนะ อันนี้เป็น blush on ที่ขโมยคุณแม่มา ก็เลยไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงเนาะ อ่ะ แล้วเราก็ต่อกันด้วยการ contour หน้าเนาะ contour เนี้ยเราซื้อ blush on ของไดโซมา คือมันเป็นสีเข้มมาก ก็เลยเอามาใช้แทน contour แล้วก็ใช้ให้ลงไฮไลท์ต่างๆจากนีคาร่า ซึ่งที่จริงอ่ะมันมาพร้อมกับ palette contour แต่ว่าเราทำฝาแตกทุกอย่างก็เลยแตก ในส่วนของตานะ เราใช้ palette eyeshadow จาก Etude House เป็น Flow Your Eyes อันนี้เป็นเบอร์ 01 เราใช้ตั้งแต่ม.ปลายและชอบมาก ในส่วนเขียนคิ้วเราใช้ของ The Face Shop รุ่น Designing นะคะ เบอร์ 06 Dark Grey อันนี้ก็คืออายไลเนอร์แทงตานะ อย่าหาทำ ลิปนะคะจะใช้สีแบบแดงๆเยอะๆเลย โดยสีนี้จะเป็นสีเบอร์กันดี้ค่ะ โอเค และนี่คือ finish look ของเรานะคะ ไปดูกันเลย
ทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเครื่องประทินผิวทั้งหมดของเรา ถามว่าทำไม ใช้เยอะทำไมแต่งเยอะก็ มันคือความสุขอะเนาะ ถ้าแบบมันจะชอบมีพวกคนที่แบบว่าแต่งหน้าไปหาผู้ชายเหรอวันนี้แบบแต่งหน้าสวยเชียวจะไปให้หนุ่มที่ไหนเจออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ไม่ฉันไม่ได้แต่งให้ใครดูฉันแต่งให้ตัวเองดูนี่แหละก็คือ รู้สึกดีอะที่แบบตื่นมาหน้าใส ตื่นมาหน้าเนียนวันนี้ออกจากบ้านไปคิ้วปังปากแดงนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการฉันไม่ได้ต้องการสวยเพื่อใครแต่ฉันต้องการสวยเพื่อตัวเอง จบปิ๊งเนาะก็นั่นแหละ self love self care คือสิ่งที่ดีที่สุดอย่าลืมรักตัวเองดูแลตัวเองไปเถอะใครเขาจะพูดอะไรก็ปล่อยๆเขาไปได้แหละก็ นั่นแหละค่ะอย่าลืมรักตัวเองด้วยและนี่ก็จะเป็น EP ก่อนสุดท้าย ก่อนที่เราจะ หายไปจากช่อง YouTube เนาะ โอเคก็ อ่ะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ